แม่พี <downhill> yeah! ่ดมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเคยมีอีกอย่างวันที่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเมื่อกี้ซื้อก๋วยเตี๋ยวแบบไงทีเป็นกระดูกกระดูกหมูปะกระดูกหมูปะนี่สิเปรี้ยดีแน่จ้ะผู้ใดมากินเนื้อก็ใส่เนื้อกระดูกใส่น้ำซุปเนื้อไปเออใส่เนื้อไปกระดูกหมู กระดูกหมูใส <baptism? S 2> ่กับโค้งเนื s, uh, ้อโค้งไก่สี่โค้งไก่โอ้จะมันเบาหยาดเพื่อเดี๋ยวประเทพักผักกาทุกอยใส่ไปมันกเพื่อนไม่กินได้เพราะว่าเหตุกินที่บบานเขาสามารถกินได้มืดใส่ใส่ถ่งงอกกันถ่วงอกแคบหมูอันสองอันเคยกินกับยังพี่้อง หัวละพาหัวละพาเหรอกันผักอา,อท,าทั่วพูกับต้นหอมต้นหอมค่ะกินสำหรับพี่น้องเลยกิน คมัต้นห่วงกับบักษะต่อคิดกับเปลี่ยวๆมากมากเขาหงอกเขาเปิดกลางๆซางเนี้ มากินบกท่งลวกพี่น้องจะเคยเป็นอีกยัางพราะเจ้าเสียนจะคลิปเคยกินบกทวงหอกดิบกินงะ

ก๋วยเตี๋ยวคอนเส้นน้ำส้มน้ำส้มเลยเปรี้ยวเปรี้ยวน้ำน้ำปลาไม่เยอะกัียมเกี่ยวเยอะ นีน้าแบบี้นี่แกงขับกคนไกินหลาเดือนสุดวัน ไปลงตอนนี้เพราะว่าไม่ร่ำตังเป็พี่น้องนักข่าวหกม้วนบางเท่าไงหาหกม้วนไทยดินหกม้วนแดงห้าม้วนคือห้าทุ่มม้องไทยขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยค่ะพี่น้องคนไทย ลูกเจ้าวริษ really like ัแกเจอกับลูกสาวแกได้คุยกันน่าสองคนแล้วค่ะได้คุยกันแล้วเพื่อทีแกจนข่อยให้ถ้าข่อยถ้าข่อยพอใหดคลิปสองคือสิบพ่อพอแล้วบ่พ่อคลิปสองด้จ้ะ มันยังโดนใจให้ข่อยมึตตยงต้องเฮ็ดคลิปสวงถ้าบเหคลิปสองมีเขารู้สึกว่ามีเส้นบอกว่าคลิปสวงลุงสิตตดต่อมึงมา่อไม่ให้กับเขาได้เมื่อวานจังไดขึ้นเป็นคลิปอันร้่องเพ้งไปหาลุลงโซบริตกับปัดติมไปแล้ว่น่อยล่ะลุงเราพอคลิปนั้นเราขอบคุณทุกคน ที่แค่ขิบข่อยจนเราไปติดโตข่อยมาหาข่อย ก mm ินไปทุกท mm. ี mm ่ท hmm. huh ุเด mm ือนก้นก็จีว่าที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกับต้นหอนกับใบอะไนี้ฟิน มักมักเลยพี Tesla, ่น้องก็มักต้นหอมนะจ๊ะกระปิดต้นหอมกระปิ้ตเตี๋ยน รัวผู้เขาแกะมันออกมันโดนความเย็นมันกัดำั่งกันตื้นม่มันกินได้มันมเป็นยังไงโอ้ยแฟนขับเอีกแล้วเป็น យកកាន់មិញទៀតណាចាមិញនឹងនឹងតោះគីបធ្វើការងារគប់ធ្វើការងារមិញគីรถមេទៅធ្វើការងារ นีคลิปกินเสมอกับไ่ได้พี่น้องนันบ่ได้กินทายเพ็ดกินเสมอเได้เป็นเพ็รเพ้รเป็นคลิปเสมอเอื่อฮึท่านะขอปาก มันจะเผดกินมั้งไปิกินอิ่มคุณน้องกับท่านอิ่มน้องกินบะหีเจายก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับต้นหอมน้องกินบะก๋วยเตียวเนื้อกับต้นหอมคนที่คนที่ไม่ชอบกินผักลอง กินผักนี่กินจนเนือ้อตจนหนังไงอลันไปแล้วจ้าอย่ <laughs> กินเด้อบ่ต้องเบิ้งเด้อคลิปไหนห้ามเบิง้ง <laughs> ไปแล้ว